สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้เอาบรรยากาศการนั่งเรือด่วนนะครับ เป็นเรือด่วนแบบเร็วพิเศษนะครับ อันนี้เป็นลำใหญ่ น่าจะเป็นลำใหญ่ที่สุดที่บริษัทสุภัทราเนี่ยเขามี อ่าก็คือวิ่งจากท่าน้ำนนท์นะครับ วิ่งด่วนไปทาง ปิ่นเกล้านะครับ ผมจะไปที่ท่าปิ่นเกล้าครับ ก็เก็บภาพจะเก็บภาพยาวๆมาฝากกันก็ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้ ถ้าใครไม่มีเวลา อ่า ความอดทนดูผมถ่ายอะไรก็ไม่รู้มาเนี่ย ยาวนาน ยี่สิบ นาทีก็รีบปิดคลิปไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเห็นบรรยากาศเต็มๆนะครับสำหรับ อ่าคนต่างจังหวัดหรือคนกรุงเทพนะครับแม้กระทั่งกรุงเทพเองมีเพื่อนผมนะครับคนกรุงเทพ ตั้งแต่จนบัดนี้โตมาเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย ยังไม่เคยนั่งเรือด่วนแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เรือด่วนเจ้าพระยา งั้นก็มาชมบรรยากาศกันนะครับสำหรับ แม้แต่คนกรุงเทพที่ไม่เคยนั่งเรือด่วน อ่าผมถ่ายมาตอนเช้านะครับ แล้วก็ ตอนแรกผมเดินออกไปถ่ายข้างนอกที่เป็นอ่าเป็นหัวเรือใหญ่นะครับ อ่าซึ่งผมก็เคยเห็นฝรั่งเขาออกไปถ่ายกันตรงนั้นประจำนะฮะ ปรากฏว่าพอออกไปเดินออกไปเนี่ย ก็โดนเจ้าหน้าที่เขามาห้าม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่าเอ่อ เขาจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่การท่านะครับ ที่เขาดู ผมก็เออแปลกนะ คนไทยเนี่ยห้ามได้นะ แต่ว่าฝรั่งเนี่ยไม่เห็นมีห้ามเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ผมขยับเข้ามาอีก สองก้าวก็เข้ามาอยู่ในประตู <laughs> แล้วก็ซูมกล้องถ่ายต่อเหมือนเดิม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาชมคลิปกัน เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่นะฮะ ผมก็มีหน้าที่ถ่าย เขาไม่ให้ผมเดินออกไปสองก้าวผมก็เดินเข้ามาสองก้าวก็เท่านั้นเองครับ ขี้เกียจทะเลาะกันครับ ส่วนจริงๆน่าทำตัวเป็นต่างชาตินะครับ จะได้ไม่ต้อง มีใครมาว่าอะไรนะครับ บางทีก็ปลอมเป็นต่างชาตินี่อยู่เมืองไทยได้ประโยชน์หลายอย่างครับ เอาครับ ชมกันเลยครับ คน
เข้ามาด้านในด้วยนะคะ คนนะคะเรือจะมาลงจาก
อะไรนะ
เดินเข้ามาด้านในด้วยนะคะ
เห็นป้ายบอกไม่เกินหกคนได้
อันนี้เป็นเวลาที่เขาวิ่งทัวร์ข้างในค่ะ
โดนห้ามครับ ผมไม่เข้าใจกฎเหมือนกัน เพราะว่ามีป้ายอยู่ตรงนี้บอกว่าไม่เกินหกคนได้ นี่เป็นวัดแก้วฟ้าจุฬามณี แล้วก็ อาหารกำแพงแก้ว เป็นท่าเกียรติกายฮะตอนนี้ ตอนนี้เรือกำลังเอาหางเข้าจอด ข้างหน้าน่า ข้างหน้าจะน่าจะเป็นอู่เรือทหารครับ เป็นเรือของขนส่งทหาร นี่เป็นบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ ข้างหน้าเริ่มเห็นสะพานภูมิพลนะหรือว่าสะพานสังฮีนะ เห็นอยู่ไกลๆ นี้เป็นเรือ ขนสินค้า ทุกนะ เป็นบ้านอยู่ประมาณ ซ้ายมือเมื่อกี้จะเป็นกรมชลประทาน นี้ใกล้ถึงบางโพแล้ว หน้าซ้ายมือน่าจะเป็นท่าบางโพ เรือลำนี้คือเรือลากจูงเรือพ่วงเมื่อกี้นะครับ ข้างหน้าซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเรือข้ามฟาก
ขวามือนี้คือโรงแรม Royal River ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็สะพานกรุงธนสะพานสังฮีนะฮะ หนึ่งในพื้นที่ที่รถติด ที่สุดแห่งหนึ่งนะ เพราะว่ามีโรงเรียนหลายแห่งอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ก็เลย ทุกอย่างก็ยังคงรถยังไหลอยู่ มีป้ายระวังเรือชนท้องสะพาน คาดว่าตรง ตอนน้ำท่วมใหญ่ ทางขวาเป็นโรงแรม Riverside ครับ แล้วก็มีเรือ เรือเรือห้องอาหารนะของเรือ Riverside เริ่มเห็น สะพานพระรามแปดอยู่ไกลๆฮะ เป็นท่าเรือเทเวศครับ นี้จะมีสองโป๊ะ ก็มีสวนอาหารอยู่ด้วย มีบ้านไม้เก่าริมน้ำนะ แต่สภาพตอนนี้คงไม่ไหวแล้วทรุดโทรมฮะเป็นบ้านไม้แบบฝรั่งคงน่าจะมีอายุเป็นร้อยปีครับ ซ้ายมือเนี่ยน่าจะเป็นแบงค์ชาติ กำลังจะลอดสะพานพระรามแปด ผ่านไปแล้วครับ เสียดายที่ออกไปถ่ายย้อนไปข้างหลังไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ให้ออกไปที่หัวเรือครับ ซึ่งน่าเสียดายมากจริงเรือลำนี้ใหญ่ แล้วก็ ตรงเรือเนี่ยออกแบบมาให้เป็นจุดชมวิว ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานปิ่นเกล้า ซ้ายมือเนี่ยก็เป็นบาง สวนสันติประการ ที่เห็นเป็น ตึกใหญ่หลาย สะพานปิ่นเกล้าเนี่ยเห็นเป็นเหมือนกับเป็นป้อมปูนใหญ่ๆนี่ก็คืออ่าโรงพยาบาลศิริราช ตอนนี้ขยายพื้นที่ไปเป็น ใหญ่มากครับประมาณเรือขนาดย่อมๆถ้าดูจากฝั่งแม่น้ำเนี่ย จะเห็นขนาดชัดเจน background คือตึกของทางโรงแรมเอ้ยของโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าปิ่นเกล้าเดี๋ยวผมจะลงท่านี้